ก็สวัสดีน้องๆที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอกันทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอส่วนสุดท้ายสำหรับส่วนที่เป็นครึ่งหนึ่งของครึ่งแรกเนาะก็คือเป็นส่วนของ Equilibrium หรือว่าส่วนที่เป็นสภาพสมดุลของวัตถุนั่นเอง ซึ่งสำหรับในสายของชีวภาพเนี่ยเราก็จะเน้นพิจารณาที่สมดุลสถิตเป็นหลักเนาะซึ่ง นิยามของสมดุลสถิตก็คือ มี v เท่ากับ0ก็คือวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ตามแนวเชิงเส้น ก็คือวัตถุก็คืออยู่นิ่งใน สภาพนั้นตลอดไป และอีกกรณีหนึ่งก็คือโอเมก้าเป็นศูนย์เวกเตอร์โอเมก้าเป็นศูนย์ก็คือวัตถุเนี่ยไม่มีการหมุนเกิดขึ้น ซึ่งการที่จะทำให้ เกิดเงื่อนไขนี้ได้เราก็ต้องเอาในส่วนที่เป็นกฎของนิวตันเนี่ยมาประยุกต์ใช้เนาะซึ่งสำหรับในสายเราเนี่ยเราก็เน้นในกรณีที่เป็น 2 มิติเป็นหลักก็พอ แล้วก็พิจารณาตามแนวแกน x y เพื่อที่ได้เกิดความง่ายต่อการทำงานเนาะซึ่งเราก็ต้องพิจารณา 2 อย่างก็คือซิกมา F เนี่ยจะต้องเป็น0ก็คือผลรวมของแรงที่มากระทำทุกแรงเนี่ยก็จะต้องมีค่าเท่ากับ0และนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังต้องรู้ด้วยว่าตัวของซิกมา torque ก็คือผลรวมของ torque ทั้งหมดที่มากระทำเนี่ยก็จะต้องเท่ากับ0ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในกรณีของ 2 มิติเนี่ยตัวของแรงมันก็ตัวของแรงหรือซิกมา F เท่ากับ0เนี่ยมันก็สามารถแยกออกได้เป็น 2 แนวแกนเนาะก็คือซิกมา F เป็น0แล้วก็ซิกมา Y เป็น0ซึ่งตรงฝั่งขวาเราสามารถตัวที่เป็นจะเป็น ignore ความเป็นเวกเตอร์ได้เพราะเรากำหนดแกนหรือว่าเรา label แกนของเขาให้ชัดเจนแล้ว แต่ในกรณีของการหมุน ของระบบที่เป็น 2 มิติแล้วมันก็จะมีการหมุนในแนวเดียวก็คือตามแนวแกน z ซึ่ง ซิกมา torque z เท่ากับ0ก็คือวัตถุไม่มีการหมุนนั่นเองครับผม ซึ่งในกรณีที่เป็นข้อควรระวังสำหรับในหัวข้อนี้ก็คือเรายังคงต้องวาด free body นะครับ แล้วก็ต้องกำหนดแกนให้ถูกต้องให้ชัดเจนด้วยว่าเรากำลังกำหนดแกนยังไง เพื่อที่ ค่าที่จะเอาไปแทนเนี่ยมันก็จะได้สอดคล้องหรือว่ามีความสัมพันธ์กับแกนนั้นนะครับ เราก็มาดูโจทย์ข้อแรกกันนะครับ ก็คือหากระบบนี้อยู่ในสภาพสมดุลนะครับ จงหา T1 และ T2 นะครับ ก็โจทย์ในข้อนี้ก็คือเราก็วาด free body diagram ธรรมดาเลยเนาะ ซึ่ง free body diagram ธรรมดาเนี่ยปกติเราก็จะวาดแค่กล่องเท่านั้นไม่มีเชือกไม่มีกำแพงมาเนาะแต่ว่าในกรณี พี่ขออนุญาตวาดลงไปในรูปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็คือมีน้ำหนักของวัตถุที่มากระทำแล้วก็มีตัวที่เป็นค่า t ตรงนี้มาค่า t ของ เชือกเส้นแรกที่ขึงอยู่กับตัวของวัตถุนะครับ ซึ่งตัวของเชือกที่มาขึงกับวัตถุเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกออกได้เป็น2แรง แยกได้อีกเป็น2แรงก็คือเป็น T1 กับ T2 ซึ่งเวลาเราเขียน free body diagram ถ้าเราอยากให้เขียนให้ชัดเจน เราก็เขียนเป็น mg ตรงนี้ก็คือเป็น T1 ส่วนอีกตรงนี้ก็เป็น T2 นะครับ เราจะได้ไม่ต้องเขียนตัวที่เป็นเวกเตอร์ t ซ้ำเพราะว่ามันถูกแยกออกมาเป็น2 แรงตึงเชือกแล้วเนาะ ก็ทีนี้เนี่ยเนื่องจากระบบนี้มันอยู่ในสภาพสมดุลเนาะ แล้วก็กำหนดแกนเลย ซึ่งการกำหนดแกนเราก็กำหนดแกนที่เราคิดว่ากำหนดง่ายที่สุดก็คือ แนวแกน x เป็นบวกเมื่อไปทางขวา แล้วก็แกน y เป็นบวกเมื่อมีการมีทิศขึ้นนะครับ ก็ จาก เราก็สามารถที่จะแตกแรงได้เลยเนาะซึ่งมุมระหว่าง T1 กับตัวที่เป็นระนาบก็คือ 30 องศานะครับ กับระนาบแกน x เนาะทีนี้เราก็สามารถที่จะแตกแรงได้เลยเราก็แตกมีแรงเดียวให้แตกก็คือ ตัวที่เป็นไปตามแนวแกน x ก็คือ T1 cos 30 องศา ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็น T1 sin 30 องศา ส่วนแรงตรงนี้เราก็ไม่ต้องพิจารณาละ ส่วนแรงตึงเชือกที่เป็น T1 เดิมก็ไม่ต้องพิจารณาแล้วเนาะ ทีนี้เราก็ แตกแรงแล้วกำหนดแกนแล้ว แล้วก็วาด free body diagram แล้วเนาะเราก็สามารถที่จะเข้าสมการเงื่อนไขของสภาพสมดุลได้นะครับ ก็คือ sigma f เท่ากับ 0 ซึ่ง แยกเป็น2แนวแกนก็คือ sigma fx เท่ากับ0 sigma fy เท่ากับ 0 เหมือนกันนะครับ ซึ่ง sigma fx ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แรงก็คือ t1 cos 30 องศา ซึ่งเราก็กำหนดเป็นลบเนาะเราก็ใส่เครื่องหมายลบให้เขา บวกอยู่กับ t 2ก็มีค่าเท่ากับ 0 ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือ sigma fy เป็น 0 ก็คือ t 1 sin 30 องศา ลบอยู่กับ mg ก็มีค่าเท่ากับ 0 เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ย เราก็จะหา t 1ก่อนเนาะเพื่อที่เราจะเอามา เสียบใส่ในสมการที่ 1 ได้ แล้วก็กำหนดสมการที่ 1 สมการที่ 2 แล้วก็จะใช้สมการที่ 2 ในการหา t 1ก่อนเลย ก็คือ t 1เนี่ยก็จะเท่ากับ mg หารด้วย sin 30 องศานะครับ ซึ่ง mg ในที่นี้ก็คือ 60 คูณอยู่กับ 9.8 หารด้วยกับ sin 30 ก็คือ 0.5 เนาะ1ส่วน2ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 1 ก็ได้ออกมา 1.18 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นิวตัน 1.8 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นิวตันครับ ทีนี้เราได้ t 1แล้วเราก็เอามาเสียบใส่ในสมการที่ 1 เลยได้เนาะแทน t 1ในสมการที่ 1 นะครับ แล้วก็ได้ออกมาลบ 1.18 คูณ 10 ยกกำลัง 3 cos 30 บวก t 2เท่ากับ 0 เมื่อเราย้ายไปเมื่อเราย้ายค่าตัวที่เป็นตัวของ ตัวแปร ตัวของตัวเลขไปเราก็จะได้ค่า t 2มาเลยเนาะก็คือเท่ากับ 1.18 คูณ 10 ยกกำลัง 3 คูณอยู่กับ cos 30 องศานะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 1.02 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นิวตันนั่นเองครับผม อันนี้ก็คือเป็นคำตอบของ T1 และ T2 นะครับ โอเค แล้วก็มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก็คือเสาเหล็กมวลสม่ำเสมอแท่งหนึ่งเนี่ยมีมวล 40 กิโลกรัม มีความ ในที่นี้มวลสม่ำเสมอก็คือ มวลจะไปตกที่ CM point พอดีเนาะ ที่จุดศูนย์กลางมวลพอดี เพราะว่ามวลสม่ำเสมอกัน ตัวก็ มวลมันก็จะไปตกที่จุดศูนย์กลางมวลนะครับ ก็จะไปทิ้งที่จุดศูนย์กลางมวล ซึ่งมีมวล 40 กิโลกรัม ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาไปคูณกับ G เนาะ แล้วก็หาออกมาเป็นตัวของ น้ำหนักของมันได้นะครับ ขนาดของน้ำหนักหรือว่าน้ำหนักของมันได้นะครับ แล้วก็มีความยาว 8.5 เมตร อันนี้เขาก็กำหนดค่าความยาวมาให้เพื่อเราจะเอามาใช้ในการแบ่งตัวของค่าความยาวเวลาเราหา torque เนาะ แล้วก็มีกรรมกรแบกอยู่ 2 คน ซึ่งคนหนึ่งเนี่ยแบก เป็นระยะห่างจากปลายเสาฝั่งซ้าย 1 เมตร ก็คือห่างจากปลายเสาฝั่งซ้ายมือเรา 1 เมตร เดี๋ยว ถ้างงเดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูนะครับ ส่วนกรรมการอีกคนนึงเนี่ย ส่วนกรรมกรอีกคนนึงก็แบก ห่างออกจากปลายเสาอีกข้างหนึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามกับคน ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งที่กรรมกรคนที่ 1 ออกแรงนะครับ แล้วก็ห่างจากปลายเสาอีกข้างเนี่ยเป็นระยะ 2 เมตร ตรงนี้ จงหาว่ากรรมกรแต่ละคนเนี่ยจะออกแรงแบกเสาด้วยแรงขนาดเท่าไหร่ หากเสาเหล็กแท่งนั้นไม่ล้ม หากเสาเหล็กแท่งนั้นไม่ล้มก็คืออยู่ในสภาวะสมดุลหรือว่าอยู่ในสภาวะ equilibrium เนาะ ก็เราก็มาวาด free body diagram กันเลยนะครับ อันนี้ก็คือสมมติว่าเป็นเสาเหล็กเนาะ พี่ก็จะวาดลักษณะคล้ายๆคานนะครับ เราก็วาดตัวที่เป็น mg หรือว่า น้ำหนักของเสาเหล็กไว้ตรง จุดศูนย์กลางมวลเลย อันนี้อาจจะวาดไม่กลางเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ย้ายก่อน โอเค เสร็จปุ๊บเราก็วาดตัวที่เป็นแรงที่มากระทำซึ่งมี2แรงเนาะ ก็คือแรงยกจากกรรมกรคนที่1แล้วก็แรงยกจากกรรมกรคนที่2เราก็วาดเลย อันนี้ก็คือเป็นแรงยกจากกรรมกรคนที่1ซึ่งอยู่ห่าง ไป1เมตร ห่างจากตัวที่เป็น ปลายเสาเนี่ยไป1เมตรเนาะ ก็คือวัดจากปลายเสามา1เมตร ส่วนกรรมกรคนที่2ก็ ยกเสาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งระยะห่างจากปลายเสาอีกฝั่งหนึ่งก็คือ2เมตรนั่นเอง ทีนี้เนี่ย เรารู้ว่า จากจุดให้ก็คือปลายเสาเนี่ยมีความยาวเท่ากับ 8.5 เมตรเนาะ พอมีความยาวเท่ากับ 8.5 เมตรปุ๊บ เราก็สามารถแบ่งตำแหน่งที่ F1 อยู่กับตำแหน่งที่ F2 อยู่ได้โซนละ 4.25 เมตรเนาะ โดยที่เราอยู่แล้วว่าจากตัวที่เป็นปลายเสาไป ปลายเสาฝั่งที่เป็นซ้ายมือ ไปซ้ายมือไปจนถึงตัวที่เป็นจุดศูนย์กลางมวลก็จะมีความยาวเท่ากับ4มีระยะเท่ากับ 4.25 เมตร เราใช้ไป 1 เมตรสำหรับในการเว้นระยะห่างในการยก เพราะฉะนั้น ระยะห่างระหว่าง F1 ไปจนถึงจุดศูนย์กลางมวลหรือว่าจุดที่ mg มาทิ้งอยู่ก็คือเท่ากับ 3.25 เมตร นั่นเอง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ จากตรงบริเวณปลายเสาฝั่งขวาไปเสาฝั่งขวาตรงเนี้ยไปจนถึงตัวที่เป็นจุดศูนย์กลางมวลที่มี mg ทิ้งไว้อยู่เนี่ย เราก็จะได้ระยะห่างก็คือเท่ากับ 2.25 เมตร นั่นเอง ซึ่งเราก็คือเอา 4.25 มาลบกับ 2 นั่นเองเนาะ ทีนี้เนี่ยเราได้ตัวที่เป็น free body diagram แล้วเราก็กำหนดแกนก่อนเลย เราก็กำหนดตรงนี้ให้เป็นแกน x กำหนดให้ทิศที่ไปทางขวาเป็นแกน x แล้วก็ทิศที่ไปทิศขึ้นอ่ะก็จะเป็นแกนบวก y นะครับ ทีเนี้ยเราก็ วาด free body แล้วกำหนดแกนแล้ว แล้วก็ แตกแรงแล้วในที่ก็คือแตกแรงแล้ว เพราะว่ามันไม่มีแรงให้แตกเนาะมันไม่มีแรงใดที่มาทำมุมนะครับ ก็เราก็ ตั้งสมการเลยก็คือสมการแรกก็คือ sigma f เท่ากับ 0 ซึ่ง แบ่งออกเป็น 2 กรณีก็คือ sigma fx เท่ากับ 0 ซึ่งอันนี้เท่ากับ 0 จริงๆ เพราะว่ามันไม่มีแรงที่มากระทำตามแนวแกน x นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขหนึ่งก็คือเป็น sigma fy เท่ากับ 0 ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ f1 บวกอยู่กับ f2 ลบ mg ก็จะเท่ากับ 0 นั่นเอง ทีนี้ ในการ แก้ไขตัวที่แก้สมการที่เป็น 2 ตัวแปรเราก็คงใช้สมการเดียวไม่ได้เนาะสมมติพี่กำหนดที่เป็นสมการที่ 1ละกันนะครับ แล้วก็จะต้องใช้อีกสมการหนึ่งในการช่วยเนาะสมการในที่นี้ก็คือ sigma torque เท่ากับ 0 ซึ่งในกรณีนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือ sigma torque z เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะหา torque เราก็ต้องกำหนดจุดหมุนให้เขาก่อนเนาะซึ่งในกรณีนี้เพื่อเป็นการที่จะคำนวณตัวแปรได้ง่ายๆแล้วก็จะกำหนดที่ จุดที่ F2 มา ตำแหน่งที่ F2 มากระทำเป็นจุดหมุนละกันนะครับ เพื่อที่จะได้ F คูณเพื่อที่ได้ F2 ออกมาคูณเราจะได้เป็น0เราจะได้เหลือแค่ตัวแปรเพียงตัวเดียวที่จะหาเนาะ เสร็จปุ๊บ พอเรากำหนดให้จุดที่แรง F2 มากระทำเนี่ยเป็นจุดหมุนแล้ว แล้วก็สามารถที่จะหา torque ของมันได้โดยที่ ตัวที่เป็น torque ที่มีทิศตามเข็มนาฬิกาพี่ให้เป็นบวก ส่วน torque ที่ทวนเข็มนาฬิกาพี่จะให้เป็นลบนะครับ อ่ะทีนี้ torque ที่ตามเข็มนาฬิกาก็คือ F1 คูณอยู่กับค่า R ค่าหนึ่งเนาะก็คือ F1 ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการหาเนาะคูณอยู่กับ ค่าระยะห่าง ระหว่าง F1 ไปจนถึงจุดหมุน ซึ่งเรากำหนดให้จุดที่ F2 มาทำเป็นจุดหมุนก็คือ 3.25 บวก 2.25 ก็คือเท่ากับ 5.5 เมตร ส่วน mg มันดึงลงเนาะมันดึงถ้าเทียบกับจุดหมุนมันดึงลงแล้วมันทำให้เกิดทิศที่เป็นทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็จะลบ กับ mg แล้วคูณด้วยระยะห่างจากตัวที่เป็นจุดที่น้ำหนักมาถ่วงไปยังจุดที่ จุดหมุนก็คือ 2.25 เมตรนั่นเอง ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 0 เราก็ได้ค่า F1 มาเท่ากับ m ในที่นี้ก็คือ 40 คูณอยู่กับ 9.8 เนาะ คูณอยู่กับ 2.25 หารด้วย 5.5 เมตร ก็จะได้เท่ากับ 160 นิวตัน ทีนี้เนี่ยเราได้ค่า F1 ไปแทนแล้วเนาะ เราก็จะเอา F1 เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 ได้เลย เราก็จะได้เท่ากับ F1 ในที่นี้ก็คือ 160 เนาะ บวก F2 ซึ่งเราต้องการหา แล้วก็ลบกับ mg ในที่นี้ก็คือ 40 คูณอยู่กับ 9.8 ก็จะเท่ากับ 0 เราก็ได้ค่า F2 ออกมาเท่ากับ 232 นิวตันครับผม ทีนี้เราก็มาดูข้อนี้กันนะครับ ก็คือเด็กผู้หญิงมวล 25 กิโลกรัมคนหนึ่งต้องการเล่นม้ากระดก ซึ่งมีมวลเบามากก็คือเราไม่คำนวณมวลก็คือไม่ ตัวเราสมมติว่าตัวของกระดาน 6 เนี่ยไม่มีมวล แล้วก็มีความยาว 3.2 เมตร แต่ในม้ากระดกเนี่ยมีผู้ชายเล่นอยู่แล้ว 2 คนก็คือเด็กผู้ชาย A ฝั่งนี้ เด็กผู้ชาย A เล่นอยู่ฝั่งนี้เนาะ แล้วก็มีเด็กผู้ชาย B เล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งของฝ้ากระดาษนะครับ ซึ่ง แต่ละคนก็นั่งอยู่บนปลายม้ากระดกทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างที่เห็นในรูป เขาถามว่าเด็กผู้หญิงจะต้องอยู่ในตำแหน่งใดจึงจะทำให้ม้ากระดกสมดุล หากจุดหมุนของม้ากระดกคือจุดศูนย์กลางของม้ากระดก แล้วก็จุดหมุนของม้ากระดกก็คือเป็นจุดศูนย์กลางของม้ากระดก เราก็จะแบ่ง ฝั่งซ้ายตรงฝั่งระยะห่างจากปลายไม้ ฝั่งซ้ายไปยังจุดหมุน แล้วก็ระยะห่างจาก ปลายไม้ฝั่งขวาไปยังจุดหมุนก็คือเท่ากัน ก็คือเท่ากับความยาวของม้ากระดกหาร2ก็คือเท่ากับ1จุดฝั่งละ 1.6 เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย เราต้องก่อนที่เราจะหาตัวที่ว่าตำแหน่งของเด็กผู้หญิงอยู่ตรงไหน เราต้องรู้ว่าเด็กผู้หญิงควรที่จะอยู่ฝั่งไหนก่อน ซึ่ง โดย sense เนาะเราก็ต้องให้เด็กผู้หญิงอยู่ฝั่งเดียวกับเด็กผู้ชาย B เนาะเพราะว่ามีมวลน้อยกว่า มีมวลมันก็จะสามารถถ่วงทำให้มันมีความสมดุลกับเด็กผู้ชาย A ซึ่งนั่งอยู่ที่ปลายไม้แล้วก็มีมวลมากกว่าได้ ถ้าเด็กผู้หญิง C เนี่ยไปนั่งอยู่กับฝั่งเดียวกับเด็กผู้ชาย A มันก็จะทำให้มวลยิ่งมากขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความไม่สมดุลมากที่มากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีนี้จุดหมุนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวที่เป็น ม้ากระดกไม่มีมวล ถ้าเราจะมีtricky ลับๆ ก็คือเราก็สามารถที่จะคิด ผลรวมของ torque ได้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดว่า sigma torque z เท่ากับ 0 เลยเนาะ ซึ่งเราก็จะกำหนดให้ตัวที่เป็นทิศตามเข็มนาฬิกาเนี่ยก็จะมีค่า เป็นบวก ทิศทวนเข็มนาฬิกาก็จะมีค่าเป็นลบนะครับ แต่ซึ่งเราก็สามารถ พิจารณาได้จากการวาด free body diagram ก่อนเนาะ ซึ่ง เรากำหนดให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ แล้วก็ บริเวณตรงนี้ก็คือมีเด็กผู้ชาย A อยู่ก็คือมี MAG ของเด็กผู้ชายอยู่ ซึ่งมันก็ห่างไป 1.6 เมตรจากตัวที่เป็นจุดหมุนนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันฝั่งขวาก็มี เด็กผู้ชาย MBG นั่งอยู่ก็คือมีน้ำหนักของเด็กผู้ชาย B กดทับอยู่ที่บริเวณปลายของไม้กระดกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวที่เป็นจุดหมุนก็คือ 1.6 เมตร เช่นเดียวกัน ทีนี้เด็กผู้หญิงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเด็กผู้หญิงควรที่จะต้องนั่งอยู่ฝั่งเดียวกับเด็กผู้ชาย B เนาะ แล้วก็ กำหนดให้หาตัวที่เป็น น้ำหนักของ เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เด็กผู้หญิง C เนี่ยน้ำหนักก็จะกดทับอยู่ที่ฝั่ง ที่ ตัวของฝั่งเดียวกับตัวที่เป็นเด็กผู้ชาย ฝั่งที่มีน้ำหนักของเด็กผู้ชาย B กดทับอยู่นะครับ ก็ได้เป็น MCG ซึ่งระยะคือสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ x ตรงนี้เนาะ ซึ่งในกรณีนี้เราก็สามารถที่จะลักไก่หา sigma torque ได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวที่เป็นตามเข็มนาฬิกาก่อนก็คือ ฝั่งที่อยู่ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งที่อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ มันก็จะให้ torque ที่ตามเข็มนาฬิกา ซึ่งพี่กำหนดแล้วว่ามันเป็นบวกเนาะ แล้วก็กำหนดเลย ว่า MBG คูณอยู่กับ R ส่วน2 R ในที่นี้ก็คือเป็น ความยาวของไม้กระดกนะครับ แต่ว่ามันแบ่งครึ่งเนาะ มันก็ต้องเป็น R ส่วน2บวกอยู่กับตัวที่เป็น MCG x ซึ่ง x ในที่นี้ก็คือเป็นตำแหน่งของเด็กผู้หญิงที่จะอยู่ห่างจากจุดหมุนนะครับ แล้วก็ลบกับฝั่งที่ทวนเข็มนาฬิกาก็คือเป็นฝั่งเด็กผู้ชาย A เนาะก็คือ MAG และ R ส่วน2ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาอยู่ปลายของขอบไม้เนาะแล้วก็ ซึ่งขอบไม้ก็มีความยาวเท่ากับ R ซึ่ง เราก็มีค่าอยู่แล้ว ก็จะเท่ากับ0นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถตัดตัวแปรที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนเพื่อลดการคำนวณก็คือตัวแปร g เนาะเพราะว่า g เราดึงตัวร่วมออกมาแล้วย้ายค่ามันก็ยังเป็น0อยู่ดี เราก็จะเหลือ mb คูณอยู่กับ r ส่วน2บวกกับ mcx ลบอยู่กับ ma คูณอยู่กับ r ส่วน2นั่นเอง ทีเนี้ยเราก็แทนค่าได้ละ ก็คือ mb ก็คือมวลของเด็กผู้ชาย b ก็คือเท่ากับ 35 คูณอยู่กับ r ส่วน2ก็คือ 1.6 ส่วน mc ก็จะมีค่าเท่ากับ 25 กิโลกรัมเนาะมวลของเด็กผู้หญิง x เป็นสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมก็คือตำแหน่งของเด็กผู้หญิงที่อยู่ห่างจากจุดหมุนนะครับ แล้วก็ MA ก็คือมวลของเด็กผู้ชาย A ก็คือ 45 กิโลกรัม คูณอยู่กับ r ส่วน2ในที่นี้ก็คือ 1.6 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อเราแก้สมการและหาค่า x ออกมา เราก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ 0.
0.640 เมตรนั่นเอง เวลาเราเขียนสรุปเราก็เขียนสรุปว่า เด็ก ผู้หญิง จะ ต้องอยู่ ห่างจาก จุดหมุน ของไม้กระดก 0.640 เมตร ใน ฝั่งเดียวกันกับ เด็กผู้ชาย B นั่นเองครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอสำหรับในเรื่องของ Equilibrium หรือว่าสภาพสมดุลก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะมีบางข้อที่พี่ไม่ได้เฉลยในคลิปวิดีโอเนาะก็ให้เด็กๆลองไปทำเองดูแล้วเดี๋ยวพี่จะใส่เฉลยไว้ให้นะครับ ก็ ขอให้เด็กๆทุกคนโชค A ทุกคนในการสอบนะครับ ก็ขอให้คะแนนปัวๆปังๆกันทุกคนในการสอบฟิสิกส์ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนเรียนฟิสิกส์ครั้งเดียว <laughs> ฟิสิกส์ทั่วไปครั้งเดียวก็พอนะครับ ก็ขอให้เด็กทุกคนโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ